อุ้ย ยังไงครับ อ้าว sorry แน่นอนบวกสี่เป็นสิบสองครับ
ครับ
ครับ นำอยู่สิบเจ็ดเป็นสิบเก้านะครับ
อืม
ลูกนี้ลงยังไม่ขาดนะฮะ ลูกเท่าแต้ม แต้มเท่าลูกนะครับ
จะบอกว่าเบิ้ลลงหลุมนี้นะครับ
อ้าว ยังไงครับ โอ้โหครับ อะไรก็ดีไปหมดครับ คิมอาจจะแม่นกว่าหน่อยนะ
อืม
อยู่ยังไงครับ เอาแล้วครับ
จะกลับเข้ามาสูสีหน่อยนะ
เออ ขาวอีกครับ เอาอีกแล้ว สองฟาว
อืม
อันนี้ อันนี้เบาไปแล้วเบาหรือแรงครับ
อื ม
อันนี้ลงได้นะ แต่บางมาก ต้องวิว มันคุมขาวยากนะ วิ่งไปวิ่งมา วิว ครับ มันบางแล้วมันจะคุมขาวไม่อยู่
อืม ครับ
ชอบลูกหนัก
ชอบสโค นี่ครับ
ๆ ชอบลูกหนักๆครับ อ้าวขาว อุ้ย ไม่สะกิดน้ำตาลแล้วยุ่งเลยนะ อืม สวยงามครับลูกนี้ ครับ วางนุกได้เลยครับลูกนี้ สวยงามครับ เอาละครับ อ่า ไม่ยากครับนี้ไซส์ได้ ไม่ไซส์เนาะ แก้ชิ่ง ได้มาสองฟาวล์ทีนี้ อ่า จดคิวเหมือนจะถูกนะลูกนี้ อุ้ย ถูกนะฮะ
อืม
ถูกดำ
ถูกดำก่อนนะ อืม
โอ้โห
จบเกมครับ น้องคิมเอาชนะแม็กบางเลนได้ สี่สิบสามต่อสิบเจ็ด คะแนนนะครับ น้องคิมคว้าแชมป์การแข่งขัน Snooker ร้อยแปด Youth Invitation by ต่ายวิจิตรไปได้นะครับ